เอ้ยท่านทั้งหลายจงฟังพิจารณา เอ้ย อันข้า จะกล่าวให้ฟัง ความไม่เที่ยงไม่แน่นอนคือจิตใจจิตวิญญาณเปลี่ยนไป ได้ตลอดให้มีสติรู้ทัน อย่ายึดมั่น ในตัวตน มากเกินไป วางลงเถิดปล่อยวางเอ่ยจะได้ ไม่ทุกข์ใจ ความสุขจะบังเกิดจะสุข จะทุกข์ไม่จีรัง ยั่งยืนฝึกตน ขัดเกลา ความดีจะบังเกิดสิ้นกิเลสใน ใจตนเอ่ยแสงสว่าง จะมา เมื่อรู้สติ ในจิตวิญญาณสัจจะจึงสำคัญ ให้เป็นฐานตั้ง แห่งคุณงาม ความดี